สวัสดีครับ สี่วิธีขายของดีแม้ว่าของจะเหมือนกัน สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมโค้ชเล็กอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าทำไมในวงการขายของออนไลน์นั้นเนี่ยนะครับ บางคนทำไมขายของดี บางคนทำไมขายของดีดี บางคนทำไมขายของไม่ดีเลยนะครับ ขณะที่ สินค้าเดียวกันนะครับ แล้วก็ Brand เดียวกัน ราคาเดียวกันนะครับ แต่ผลผลแตกต่างการขายเนี่ยดีไม่เหมือนกัน มันต้องมีข้อสงสัยนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม มามีเซลล์ในบริษัทนี้ top sales ตลอดขายดีขายเก่งตลอด แต่อีกคนในบริษัทเดียวกันเนี่ยขายสมมติบริษัทขายรถยนต์นะครับ ขายของชิ้นเดียวกัน ราคาเดียวกัน อะไรเดียวกันเนี่ย แต่ผลการขายแตกต่างกันครับ เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีคำตอบมาให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตไหมครับว่าเออทำไม เวลาเรามีปัญหาในการขาย ขายสินค้าไม่ออกต่างๆเนี่ยถ้าเราดันทุลังอยู่ใน ใน ในปัญหานั้นนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะม แก้ไขปัญหาได้นะครับ เราต้องถอยออกมาสักก้าวหนึ่งนะครับ ถอยมาเราจะเห็นมุมมองใหม่ในการแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับ เอ่อ ถ้าเราอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ย เรา ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ เรียกได้ว่าถ้าอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีทางที่แก้ปัญหาได้นะครับ เมื่อเราถอยปรับ มานิดหนึ่งถอยมาเก้าสองเก้าเนี่ยครับ เราสามารถ เห็นมุมมองใหม่นะครับ ในการตลาดก็การตลาดออนไลน์กันเช่นเดียวกันนะครับทำไมขายวันแล้ววันเล่าบางคนก็ขายไม่ได้ บางคนขายดิบขายดีนะครับ เอ่ออย่าง บางคนเนี่ยขายดีสุดโคตรนะครับ ขายดีมากเป็น top sales ของบริษัท แต่มันก็ ขายเรื่อยๆนะครับวันเดือนละเคสสองเคสพอได้กินได้อยู่นะครับ ข้อแตกต่างนี้ มีคำตอบที่ดีที่สุดนะครับในในในท่ามกลางการขายออนไลน์ในปัจจุบันนี้ครับ คือ relationship relationship นะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเนี่ยครับ เอ่อเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินหรืออาจจะ บางบางคนที่ทำเป็นเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ย แต่คำคำนี้มีประโยชน์มากนะครับ วันนี้ผมเลยมีวิธีที่จะมา ปลดล็อกต่างๆที่ ที่เพื่อนๆยังยังไม่ประสบความสำเร็จในการขาย โดยเฉพาะน้องอาจจะน้องใหม่ ในวงการ ออนไลน์หรือว่า น้องน้องเก่าที่ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ว่า มาติดขัดตรงที่ว่าไม่สามารถจะปิดการขายได้อย่าง อย่างประสบความสำเร็จนะครับ ในสี่วิธีที่ผมจะนำมานำเสนอเพื่อนๆวันนี้นะครับ คือสี่วิธีขายของดีนะครับ แม้ว่า ของจะเหมือนกันนะครับ ผมมีวิธีครับ ไปดูกันเลยครับ ในวันนี้นะครับ เทคนิคหรือวิธีการขายของดีแม้ของนั้นจะเหมือนกัน เราทำไมแตกต่างได้ยังไงล่ะครับ มีวิธีที่หนึ่งนะครับ เราเป็นข้อสรุปที่ว่า ในธรรมชาติของงานงานตลาด การขายออนไลน์นั้นเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องกังวลว่าทำไมของเหมือนกันราคาเดียวกัน Brand เดียวกันเนี่ยเราขายไม่ได้เหมือนเขานะครับ เป็นเรื่องปกติครับ คือ เอ่อเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราจะมีขายของดีกับขายไม่ดีนะครับ ทุกวงการเหมือนกัน ราคาเท่ากัน อันนี้เป็นเป็นธรรมชาติของของงานขายนะครับ ในวิธีที่สองเนี่ยประเด็นที่เราเราเราเข้าใจธรรมชาติก่อน ประการที่สองเนี่ย คนขายดีคือคนที่สามารถสร้าง relationship ได้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากประเด็นนี้คือ คนที่ขายเอ่อคือการสร้างสัมพันธ์กับลูกค้าได้ดีเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนที่ได้เปรียบหมายถึงว่าคนนั้นก็มีอาจจะมีบารมีเก่ามาสร้างสมประสบการณ์ในงานการขายแต่แล้วมาเนี่ยแล้วก็มี พฤติกรรมที่ ชอบดูแลลูกค้านะครับการช่วยแก้ปัญหาลูกค้าแล้วก็ช่วยแนะนำต่างๆเป็นไกด์ให้กับลูกค้าต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีตัว relationship เนี่ยตัวนี้ก็สามารถสร้างขึ้นในวันนี้ได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ตัวประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับ ตัว ใน relationship เนี่ยนะผมอยาก เรียกประเด็นให้ให้ทราบนะครับ มันมีอยู่สาม สามลำดับสามแบบนะครับ แบบแรกนี่คือ relationship เป็นธรรมชาติ คือเราเป็นเป็นเพื่อนของเป็นเพื่อนของเราเป็นญาติของเราที่ที่ขายสินค้าต่างๆเนี่ยครับ คนคนนี้เราเคยรู้รู้ประวัติ รู้ความเป็นมาแล้วว่าเขาเป็นคนดีในในอดีตจริงๆนะครับ เมื่อเขาขายสินค้าอะไรนี่ก็เราก็ก็ซื้อเขานะครับ เพราะว่า คือเขาเคยเป็นคนดี เคย เป็นคนที่ไว้ใจได้นะครับ ตัว ลำดับที่สองมาเนี่ย relationship ในแบบที่สองเนี่ย เป็นการสร้างความประทับใจในในแรก ในครั้งแรกที่สามารถ สามารถที่เจอกันนะครับ ในตัว relation relationship ตัวที่สองเนี่ยสามารถฝึกฝนกันได้นะครับ ประการที่หนึ่งที่สองเนี่ยตัว relationship ตัวตัวที่สองเนี่ย มันเป็นเหมือนกับสะพานในการเชื่อมโยงไปยัง relationship ตัวที่สามนะครับ เป็นตัวที่มีความสำคัญนะครับ ตัว relationship แบบที่สามเนี่ย แบบที่ทำให้รู้สึกว่าคนมีความรู้สึกมีความตั้งใจดีนะครับ มีความใจในมีความเข้าใจในสินค้าต่างๆเนี่ยดีมากนะครับ แล้วก็ คอยเป็นไกด์เราได้นะครับ และอยู่ข้างเคียงกับเรา คือพูดง่ายๆเขาเขาเป็นที่ปรึกษาเราเป็นเป็นฝ่ายเดียวกับเรานะครับ ช่วยแก้ปัญหาช่วยพร้อมช่วยเหลือนะครับ แล้วก็พร้อมลุยแก้ปัญหาให้เราได้นะครับ ซึ่ง relationship ในแบบที่สามเนี่ย คุณสามารถปรับนะปรับเปลี่ยนจากจากแบบที่หนึ่งแบบที่สองหรือว่าไม่เคยมีเลยก็สามารถสร้างแล้วก็ ปรับเป็น relationship แบบสามได้ทันทีนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่เข้าไปใน inner ของคุณแล้วก็ <coughs> ในในทีมงานทีมขายของคุณได้นะครับคือสามแบบนะครับ คือคน คนที่ขายดีคุณสามารถสร้าง relationship ได้นะครับ relationship นั้นมีสาม สามระดับนะครับแบบที่หนึ่งคือเป็นสายสัมพันธ์ที่มีในอดีตอาจจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆได้สรุปทบทวนให้ฟังนะครับ เอ่อ relationship ประการแบบที่สองก็คือเป็นการสร้างความประทับใจแรกที่พบ ที่พบกันอย่าง คนขายมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมี พูดง่ายว่าหน้าตารับแขกนะครับแต่สังเกตบางคนไหมครับหน้าตาบึ้งตึงเหมือนกับ มีเรื่องกับสามีภรรยามาจากบ้านแล้วก็มาขายสินค้าของนะครับ ก็เลยเป็นไม่เป็นที่ประทับใจของของลูกค้านะครับ relationship แบบที่สามสำคัญที่สุดเป็นตัวที่ มีความ จีรังยั่งยืนที่สุดแล้วเป็นแบบที่ใช้กันมากแล้วค่อนข้างจะได้ผลที่สุดนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีก็รีบๆสร้างนะนับแต่วันนี้นะครับ relationship ในแบบที่สาม หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราสามารถสร้างได้หมดนะครับแต่สุดยอดของการสร้าง relationship ต้องเป็นแบบที่สามนะครับ คือเราเป็นที่ที่ปรึกษาที่ผู้ช่วยของของ ลูกค้าได้นะครับ สรุปวิธีการ ที่ที่สองนะครับต่อไปประการที่สามนะครับ สรุปว่าการตลาดนี้คือการสร้าง relationship หรือการสร้างสายสายสัมพันธ์ที่ดีกับเรากับลูกค้าเนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับเอ่อทั้งก่อนซื้อกำลังระหว่างซื้อแล้วก็หลังการซื้อเนี่ย การสร้างสัมพันธ์ลูกค้าเนี่ยต้องต้องมีความสม่ำเสมอ เป็นไปความ จริงใจเห็นอกเห็นใจกันนะครับแล้วคุณจะได้ลูกค้าที่มี ที่มีคุณภาพแล้วก็สามารถซื้อซ้ำได้นะครับ ต่อไปวิธีการ ที่สี่นะครับ ในโลกออนไลน์นั้นเนี่ยเราสามารถสร้าง relationship ได้นะ ที่ดีได้ตลอดเวลาโดยผ่านคอนเทนต์นะครับ เป็นเรื่องที่ หลายหลายท่านอาจจะทราบแล้วแต่ว่าบางบางท่านอาจจะไม่ไม่ทราบนะครับ พอเราเรามี relationship ในแบบที่สาม หนึ่ง สอง สาม เจ็ดเนี่ย ในทางในทางออนไลน์นั้นเนี่ยสามารถสร้าง relationship ได้ได้ได้ ได้เหนือกว่าออฟไลน์มากเพราะว่า อยู่ที่ว่าเราสามารถสร้าง relationship ได้เนี่ย ได้ทั้งสามแบบ โดยการโดยทำผ่านคอนเทนต์นะครับ สำคัญที่สุดนะครับคอนเทนต์นี่แหละเป็นตัวเป็นตัวเหมือนกับตัว ตัวเชื่อมโยงระหว่างระหว่างเราในการ บ่งบอกถึงถึง relationship กับเรากับลูกค้าเนี่ย ความห่วงหาอาทรความ การเข้าไปช่วยเหลือการแก้ปัญหาของของลูกค้านะครับโดยผ่านคอนเทนต์อาจจะเป็นรูปแบบวิดีโอเป็นข้อความต่างๆได้หมดนะครับและเป็นแบบที่ค่อนข้างจะนิยมใช้กันมากในในในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นไงล่ะครับ สี่วิธีการที่ที่สร้างสร้างมาเนี่ยแต่ว่าสรุปประเด็นหลัก นะครับคือตัว relationship ของพี่น้อง นักขายออนไลน์ทุกท่านเลยครับต้องเร่งสร้างนะครับคนท่านไม่ยังไม่มีต้องเร่งสร้างแต่วันนี้เลยนะครับส่วนที่ท่านมีอยู่แล้วในแบบที่หนึ่งที่สองเนี่ย ก็ควรปรับแล้วก็เปลี่ยนนะครับให้เป็น relation relationship แบบที่สาม ให้ให้โดยด่วนนะครับเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย จากประสบการณ์ขายตรงขายประกันชีวิตของผมเนี่ยในระยะเวลา หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเนี่ยเป็นเป็นไปโดยสายเลือดนะครับเป็นไปโดยสายเลือดแล้วทำไปโดยเป็นธรรมชาตินะครับ การขายที่ที่ผ่านมาของของผมเนี่ย ขายโดยธรรมชาตินะครับเป็นเป็น เป็นที่ปรึกษาเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องของของลูกค้านะครับการขายโดยที่รู้รู้สึกลูกค้าไม่รู้สึกว่าเป็นการขายนะครับเป็นการไปแนะนำเรื่องอย่าง กองทุนการศึกษา ไปเรื่องกองทุน ค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นไปโดยธรรมชาติที่ลูกค้าไม่รู้ว่าเป็นเป็นการขายเป็นอะไรเป็นการแนะนำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่างๆนะครับเป็นไงบ้างแล้วครับ สี่วิธีการขายของดีแม้ว่าของจะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆพี่น้องสามารถนำไปปรับ ประยุกต์ใช้นะครับให้เหมาะกับงานได้ทุกสินค้าและบริการนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่ผมใช้กับเรื่องประกันชีวิตได้ ขายของเครื่องประดับจิวเวลรี่ อันนี้ได้หมดเลยนะครับที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยเป็นประสบการณ์ตรงที่ที่เราได้นำมาแล้วก็ ประยุกต์อาจจะประยุกต์ใช้ได้กับกับ ข้อมูลใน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 โลกออนไลน์ปัจจุบันเนี่ย เพื่อให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับวันนี้ที่ ชมจนจบ วิดีโอแล้วก็มีข้อสงสัยประการใดนะครับ รบกวน คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้แล้วก็ มีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมก็อาจจะแอดไลน์ไปที่ไลน์ผมในตรง คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ แอดไลน์มาที่ Lek Channachot นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ